ผู้เข้าแข่งขันในรายการ Show Me the Money ซีซั่นที่ สิบ ครับ รู้หรือยังครับว่าเขาคือใคร ใครฮะ ใครฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปพบกับเขาเลยฮะ คุณ Be'O เชิญครับ เชิญครับ คุณ Be'O ฮะ เดี๋ยวให้คุณ Be'O ถ่ายภาพก่อน ถ่ายภาพกับสื่อมวลชนก่อนฮะ
저희 네, 인터뷰 시작 전에 사진 촬영 먼저 하겠 습니다.
네. 아, 오케이.
네. ตรงกลางก่อนนะคะ 가운데부터 먼저 촬영하실게요. 오른쪽입니다. ขวาค่ะ
อย่างเงียบสิ อย่างเงียบ พึมพำพึมพำให้ดูบรรยากาศแบบ
왼쪽입니다. ซ้ายนะคะ 자, 가운데에서 사와디카 포즈 부탁드려도 될까요? 네.
ตีลังกาให้เขาตีลังกาได้ไหมฮะ
덤블링 하셔도 된다고 또 자꾸 짓궂게. 아, 장 난이에요.
ทำพอพอทำได้ไหมฮะ
<laughs> 장 난이
อยากให้ได้อะไรใหม่ๆในในตรง
ได้
โอเค เรียบร้อยนะฮะ
네, 감사합니다.
โอเค คุณ Be'O ฮะ เชิญนั่งครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมฮะทุกคน
네,부탁 드릴게요.
โอ้โห แฟนๆกรี๊ดกราดกันมากเลย ให้การตอบรับเป็นอย่างดี
어, 감사합니다.
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ก่อนอื่นให้คุณ Be'O ทักทายแฟนๆทุกๆคนกับสื่อมวลชนที่นี่อย่างเป็นทางการครับ
여기 계 신 분들 께 인사 소개 부탁드리겠습니다.
네. 음, 사와디까 Be'O. 안녕하세요, 여러분. Be'O입니다. 반갑습니다.
ดีใจที่ได้เจอทุกคนนะคะ ผม Be'O ค่ะ
ครั้งนี้มาร่วมงานกับเรา Mayjam Festival รู้สึกยังไงบ้างฮะคุณ Be'O
이번에 태국의 메이잼 페스티벌 in 방콕을 위해서 또 오랜만에 방문해 주셨는데 기분이 어떠신지?
어, 일단은 저번 골든 디스크 때 태국을 한번 방문했었는데 제가 그때 처음 태국이었어요. 근데 어, 너무나 큰 환호와 어, 열광을 해주셔서 너무 깜짝 놀랐던 기억이 있어서 이번에도 엄청 기대를 하면서 왔습니다.
คือจะบอกว่ารอคอยที่จะเจอแฟนๆชาวไทยมากๆ เพราะว่าจำได้ว่าครั้งที่แล้วที่เคยมาประเทศไทยต้นปีนะครับในงาน Golden Disc Award แฟนๆต้อนรับดีมากๆเลย แล้วรู้สึกถึง energy ของแฟนๆนะครับ ก็เลยดีใจมากๆที่ได้เจอแฟนๆอีกครั้งหนึ่ง
นะฮะ ก็นี่แหละฮะแฟนๆชาวไทย ก็จะต้อนรับกันแบบว่าเสียงแบบดังๆให้กับคุณ
그러니까요. 저도 그때 왔을 때 진짜 깜짝 놀랐었어요.
คือตอนนั้นตกใจมากๆเลย
เออ
ครับใน energy ของแฟนๆ
วันนี้เตรียมตกใจต่อได้เลยฮะ
오늘 더 깜짝 놀라실 거예요.
아, 진짜 그렇게 기대를 해도 되나요?
งั้นผมรอฟังเสียงกรี๊ดทุกๆคนในฮอลล์ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลย เอาแค่เนี้ย เอาแค่ตรงนี้ก่อน
지 금 지금 지금 여기에서만 봐도 에너지가
맞아요.
ครั้งที่แล้วคุณตกใจยังไง คุณสะดุ้งไหมคุณเฮ้ย
얼마 나 놀랐어요? 그때 막 깜짝 놀랄 정도로 놀랐어요?
네, 그때 아, 어, 진짜 저는 저를 많이 모르실 줄 알았는데 되게 많은 분들이 제 노래를 따라 불러주셔서 깜짝 놀랐던 기억이 있습니 다.
네. คือตกใจมากๆ เพราะว่าตอนนั้นนะผมเข้าใจว่าคงไม่ค่อยมีใครรู้จักผมหรอก <laughs> แต่ว่าพอผมร้องเพลงทุกคนร้องตามกันเยอะมากๆร้องพร้อมๆกันให้ผมฟังอะเยอะมากๆ
อ๋อ ก็แฟนๆของคุณน่ารักไงฮะ
태국 팬분들이 너무 착하고 귀여워 서
맞 아요. 최 고예요.
ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะสุดยอดเลย
มาครั้งนี้ Mayjam Festival เพิ่งมาไม่นานเมื่อมาเพิ่งมาเมื่อต้นปีเองมาครั้งนี้เตรียมความพิเศษอะไรมาให้กับแฟนๆบ้างฮะ
그럼 이번에 태국 팬분들을 위해서 특별하게 준비해온 것이 있는지.
어, 그때 엄청난 이제 환호를 받아 보니까 이제 더 신나게 해드려야겠다는 생각이 들더라고요.
네.
그래서 이제 이번 setlist는 최대한 어, 뭔가 제 곡을 들려드린다는 느낌보다는 최대한 신나게 같이 놀자는 느낌으로 setlist를 준비해봤습니다.
네 ก็คือครั้งที่แล้วพอจำได้ว่าแฟนๆ ทุกคน energy ดีมาก feedback ที่ให้ผมอ่ะดีมากๆ ผมก็เลยเตรียมเพลงที่ทุกคนน่าจะสนุกสนานพร้อมๆ กับผมได้เลยอะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นครั้งนี้เตรียมความพิเศษมาอย่างแน่นอนนะฮะครั้งที่แล้วมาที่คุณบอกไปว่าแฟนๆให้การตอบรับดีมากๆเลยจนคุณตกใจเนี่ยก็ตอนนั้นคุณโชว์เพลง Counting Star ไปตอนนั้นถือว่าเป็น stadium ใหญ่เลยเนาะแล้วก็เป็นเวทีใหญ่มากๆเลยแล้วแฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากๆเลยมาดูวันนี้ดีไหมฮะร้องได้ใช่ไหมเออเอาหน่อยเอาหน่อย
저 번 에 아 까 말씀하 신 여름 초에 태국에 오셨을 때 Counting Star를 불렀는데 태국 팬분들이 그 큰 스타디움에서 정말 많은 분들이 함께 따라 불러주셨잖아 요.
맞 아요.
ใช่เลยตอนนั้นร้องพร้อมๆกันได้ดีมากๆเลยเพลงนี้แหละ
วันนี้อ่ะไม่ต้องรอในฮอลเลยเอาแค่ตรงนี้คุณ
그래 서 오 늘은 Counting Star를 우리 공연장 홀에서 들으려고 하시지 않으시고 여기서 바로 들려드린대요. 팬분 들이.
어? 지금요?
ตอนนี้เลยเหรอครับ
นี่ฮะลองดูไหมล่ะลองดูแฟนๆดูไหมล่ะ
ตอนนี้เลย 우리 태국 팬분들 얼마나 노래 잘하나?
네.
อยากฟังอะครับ
เออโชว์หน่อยเดี๋ยวนุ้ยนับนะเดี๋ยวนุ้ยนับนะโอเค
보여드릴 게요. 우 리 팬분들이 얼마나 잘하 는지.
หนึ่งสองสามไป
아우. 제가 선창을 해야 되나요?
คือผมต้องร้องด้วยกันเหรอหรือว่ายังไง
오케이.
Counting star 밤하늘의 pearl Better than your Louis Vuitton, your Louis Vuitton. One more. Counting star, star 밤하늘의 pearl Better than your Louis Vuitton, your Louis Vuitton.
오케이.
นี่แค่แฟนคลับส่วนหนึ่งของคุณนะ
이게 지금 우리 팬분들 일부만 여기 계시는 거고
คุณอยากเห็นสื่อมวลชนเต้นไหมอ่ะ
지금 우리 기자분들 춤추는 것도 보고 싶죠?
อยากเห็นเปล่าอ้าวคุณเคยเห็นสื่อไทยเต้นเปล่า
아,그 죠? 기자 들 춤추는 건 한 번도 어디서 본 적 없잖아요, 그 죠?
네, 그 쵸.
อย่าให้เสียหน้าเปิดเปิดตัวไปแล้วสื่อมวลชน
기자분들 제가 벌써 말한 상태니까 이러면서
เดี๋ยวเขาขอไปเต้นในฮอลล์แล้วกันฮะ
아, 공연장 안에서 춤추실 거래요, 우리 기자 분들.
아, 네. 보고 있겠습니다.
เขาบอกว่าเขาจะจ้องมองพี่ๆนะคะ
<laughs> มาไทยครั้งนี้คุณ BEO อยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
이번에 태국 오랜만에 오시는 거니까 특별히 어디 놀러 가고 싶거나 하시는 곳이 있을까요?
저는 그때 잠깐 왔을 때도 태국에 대한 기억이 너무 좋았어서
네.
어, 이번에 그때도 땡모반을 엄청 많이 먹었거든요.
네.
그래가지고 아, 또 먹고 싶다 해가지고 오자마자 거의 하루에 두세 잔씩 계속 마신 것 같 아 요.
아, 네. เขาบอกว่าคือครั้งที่แล้วที่มาประเทศไทยทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมากเลยอะแล้วจำได้ว่าแตงโมปั่นอร่อยมากเลยอะครับ
อ่า
มาถึงประเทศไทยครั้งนี้ตั้งแต่วันแรกเลยคือดื่มไปแล้วสองสามแก้วต่อวันอะ
อ๋อโอ้
뭐,
두세 잔 마셨다니까
아,
มัน
뭐 이러시
มันส่งผลอะไรไหมดื่มแตงโมปั่นเยอะๆอะ
แตงโมปั่น너무 많 이 먹으 면 몸에 어떤
มันทำอะไรอ่ะ มันจะหล่อขึ้นเหรอ
아 땡모판 많이 먹 으면
แฟนคลับบอกว่าถ้าดื่มแตงโมปั่นเยอะๆจะหล่อขึ้น
더 잘 생겨진 대요.
아, 진짜요?
จริงเหรอคะ 아, 장난이래.
คุณ
장 난이 죠?
팬 분들이 장난치.
아,
อย่าไปแปลให้เขาฟังนะกินแตงโมเยอะๆทำให้ไข่หดไม่ใช่หรอไม่ใช่ใช่ไหมอย่าไปแปลนะเอาดีๆจะได้เตือนเขา
พี่นุ้ยคำถามต่อไป
โอเค <laughs> โอเคถ้าอย่างอุ้ยคุณพูดแบบนี้เดี๋ยวแฟนคลับก็เสิร์ฟแตงโมปั่นให้คุณทั้งวัน
우리 태국 팬분들이 그러면 땡모반을 계속 준비해서 하루 종일 드리고 싶다고 이렇게 좋아하시니까.
어, 마음만 받겠습니다. 너무 달아가지고 많 이 먹은 것 같아요.
แค่ความรักแค่ใจของทุกคนก็พอแล้วเพราะว่าตอนนี้ก็คือดื่มเยอะมากแล้ว
ฮะนะฮะอ่ะถามถึงภาษาไทยกันบ้างคุณมาไทยแล้วมีภาษาไทยคำไหนที่คุณได้ไหมตอนนี้
혹시 태국어 하실 줄 아는 거 있으세요?
어, 제가 준비해 왔습니다.
เขาเขาเตรียม
Really?
하고 싶은 말을 하나 생각해 보라고 해가지고
เพราะว่าคือผมมาเตรียมที่จะแบบมาพูดกับแฟนๆสิ่งที่ผมอยากพูด
ว้าว
해봐도 될까요?
เดี๋ยวลองพูดได้ไหมคะ
เชิญเลยฮะ
네 네
พร้อมจะสนุกไปด้วยกันไหมครับ 맞나요?
ถูกไหมคะ
오케이.
ถูกต้อง
어 맞아요 맞아요 맞아 요
ถูกต้อง
어, 다행이네.
ให้แฟนๆตอบคุณด้วยสิ
어, 팬분들 대답도 들어봐야 되는 거 아니에요?
You ready? Okay.
แค่นี้เหรอฮะมันมีแค่นี้เหรอ
이게 다예요?
네, 이, 이거, 이건데.
태국어. ก็ประมาณนี้
อ๋อเห็นจดไว้เยอะมากเลยอ่ะเห็นพิมพ์ไว้เยอะมากเลยอ่ะ
아,되게 길게 적으 신 것 같 았는 데
아, 배 워보고 싶은 게 있긴 했어요.
ก็ก็มีคำที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมแหละ
ไม่ยากคุณ
어 렵지 않아요, 어렵지 않아요. 네.
어, 사랑해요가 뭐예요?
อยากพูดว่าอะไรนะสรังเฮโย
하,
รัก
뭐라?
ผมรักคุณ
폼 뭐라 쿤?
อ่าเอางี้ดีกว่าคุณเป็นแรปเปอร์อ่ะคุณรู้จัก
래퍼 잖아요.
อยากให้คุณแบบสักท่อนหนึ่งของแรปเปอร์ไทยมันเป็นเพลงที่ดังของแรปเปอร์ไทยอ่ะ
요 즘 태 국 그 랩 곡 중에 정말 유행인 곡이 있는데 그거를 하나 혹시 짧게 가르쳐 주고 싶다고.
어, 네네.
อีกี้
이기
อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
เร็วไป 너무 빠르 죠?
ได้ไหมฮะ
네, 너무 빠른.
เร็วไปครับ
โอเค อีกี้มันเป็นสกอย
이끼만 뺏어가이
ไปกับผู้บ่อย
빠이카 포원
ผู้พาไปสเกิร์ต
포바이
ผู้พา
포파이
ไปสเกิร์ต
바이서클.
โอเค อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ต
Sorry. 제가 다음번에 연습해 오겠습니다.
เขาบอกว่าครั้งหน้าผมไปจำก่อนครั้งหน้าค่อยมาพูดให้ทุกคนฟังนะคะ
โอเค แฟนๆโอเคไหม เอาครั้งหน้าเนาะ โอเค สัญญากับแฟนๆนะ
약속한 거예요, 태국 팬분들이랑.
오케이.
ได้เลย
เออ เอาล่ะพูดถึงผลงานของคุณบ้าง แฟนๆจะได้เห็นผลงานต่อๆไปของคุณอะไรบ้างฮะ
그럼 앞으로 새로운 작품이나 기대할 수 있는 프로젝트가 어떤 게 있을까 요?
네, 이제 새로운 어, 프로젝트를 준비를 하고 있고 그게 그렇게 크게 오래 기다려야 되진 않을 것 같아요. 그러니까 이제 새로운 홍보들도 기대를 많이 해주셨으면 좋겠습니다.
ก็คือผมมีโปรเจกต์ใหม่แน่นอน แล้วก็บอกได้เลยว่าน่าจะเร็วๆนี้นะครับ ผมจะไม่ทำให้ทุกคนรอนานมากเกินไปนะครับ อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ
รอติดตามไหมฮะ รอติดตามทุกคนรอติดตามและรอคุณมาเมืองไทย
항상 응 원하고 네, 기다리고 있겠다고.
감사합니다. 열 심히 하겠습니다.
ขอบ ขอบคุณมากเลยนะคะ ผมจะตั้งใจทำ
วันนี้คุณ BEO จะต้องขึ้นโชว์ใน Mayjam Festival แล้วนะฮะ อยากให้คุณฝากอะไรทิ้งท้ายกับแฟนๆครับ และสื่อมวลชนฮะ
곧 있으면 우리가 이제 공연에서 만날 텐데 마지막으로 여기 계신 태국 팬분들께 한 말씀 부탁드릴게요.
어, 공연 때는 지금 텐션보다 한 네 배 더 같이 신나게 놀았으면 좋겠어요.
เขาบอกว่าอยากให้ทุกคน feedback แล้วก็ energy ดีๆ ดีกว่าตอนนี้สี่เท่าเลยนะครับในฮอลล์คอนเสิร์ตอะ
อ๋อ
그렇게 할 수 있죠?
ทำได้ใช่ไหมครับ
오케이.
ทำได้ไหมฮะ ทำได้ไหมฮะ ถ้าทำได้ส่งเสียงดังๆให้ให้กับคุณ BEO
감사합니다.
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
감사합 니다
เอาละฮะ ผ่านไปสองศิลปินแล้วนะฮะ รักทุกคนที่อยู่ที่นี่